อาหารสิงโตครับมื้อนี้ ผัก จุ๊ๆๆ พ่อครัว ข้านเข้าโกเหลี่ยม โอ้ โกะโกะผสม ก้อย ก้อย ก้อยกับจุ๊ครับมื้อนี้
มันก็มีแน่เด้ เจ้าเขียนไว้
มันเจ้าเขียนไว้มันก็มีอยู่
ยังไง อาคมนี่เด้ ที่บ้านเราประมาณไร่อยู่เด้เนาะ
อาคม
ที่บ้าน 1 ไร่อยู่เนาะ จำนวน 1 ไร่
อุ่นเพี้ยครับ อุ่นเพี้ยก่อนให้มันสุก ไปเฮ็ดแจ่วเข้มๆ ข้นๆ ขมๆ ว่าอยู่ ก็บ่ได้ใส่เพี้ยบ่ เฮ็ดแจ่วครับ แจ่วจุ๊ แจ่วจุ๊ ก้อย จุ๊
เพี้ยใส่พี้เบิดละ
เอามาเทใส่จักหน่อย
ลืมตัวดอก
หมากบ่ บ่มีเพี้ยมันสิแซ่บ
เออ เจ้ามันมีได้จ้า
สิแซ่บบ่แซ่บล่ะ
ของแท้ มาเด้อ ตุ้ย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 ครับ เออ เดี๋ยวอัวตัว อัวตัว มันตัวความครับ นี่ก้อยกำลังคน
บ่ พอดีพวกเอื้อยกำลังกรอกสำรวจ สปส อยู่
จุครับ จุ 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 ก้อย มาเด้อบาดนี้
เอาอย่างอื่นบ่ ชิมก่อนแน่
ชิมแล้ว ชิมเบิ่ง
เอาแม่เดียว เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด จังได๋ นัวบ่ ใส่ผงอีกอยู่บ่
บ่ พอดี
เฮ้ย มาเด้อบาดนี้ เหี่ยวไปซะล่ะ มาบาดนี้
จ้า จ้า
กินข้าว ก้อย จุ
มาพี่น้องมา
มาบาดนี้ จุครับ ครับ เหลี่ยม หยิบเร็ว โอ้ ถือแต่ขวดนะมึง เอาไปเหมือนเดิม โอ้ ใส่ละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ไงครับ โอ้โอ้ อาหารสิงโตครับ มากินข้าวนำกันครับบัด โดนๆ เถื่อ เอาไม่เหลี่ยม จับจุให้แน่จักตอนเด้อ แดงๆ นี่ เออ จุ้ยบาน
โอ้ย
เออ ขุนคนครับ บ่าวท่ากับบ่าวท่าล่ะ เจอบ่าวเหลี่ยมยังไง <laughs> มาเด้อ กินข้าวนำกัน ทั้งก้อยทั้งจุ
เออ ซ้ำนี่ก่อน มื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลง
เอ้ย มาครับ กินข้าวนำกันบาดน่ะ
มื้ออื่นกินหยังมื้ออื่น วันอาทิตย์ได้หมู
หาแต่แนวกิน
เอาหน้ากากหรือเอาตรงนั้นมา
อย่างมัน
เออ สุดยอดครับ มาเด้อ น้องเดิมกับโปรเดิมครับมื้อนี้
ก่อนแล้วผมกลับ
สุดยอด
ข้าวเหนียวเหมือนว่ามันยังมาครับ
เอาแน่นี่ ยำนี่ จุนี่ แดงๆนี่ อะไรล่ะ ก็เอาลวกนี่ล่ะ นี่ จุครับ จุ นี่ นะ บ้านเฮา สุดยอด ตับหวาน มันต้องเอาอันนี้มาห่อ คือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ
สลัด
บ่ อีหยังคือ ห่อข้างนอกอะ 30 กีบบ่คือ
มันบ่มีหรอบ่
โอ้ ให้มาส่ำนี่ แม่น
มันบ่ยังหรอก
มันบ่หลาย ก็ให้ เฮาต้องสั่ง เฮาต้องสั่งเขานะ เอ้า มาแล้วครับ กินข้าวนำกันบาดนี้ <laughs> กินข้าวได้บาด